มึงไปมึงไปลองกูไหม
ด่าขนาดนี้จบโรเลยไหมห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่ไม่ไปกับกูบ้ามึงไปกูไปเอาดิ
อ่ะเฮ้ย
ไปกูไปได้ ตรงกองตีน่ะนิดหน่อยเอง
เฮ้ย
อะไรเนาะ
อ่ะแล้วมันแล้วมันสามหนึ่งได้ไงแล้วมันเขาเขาให้เล่นเหรอ
แต่ทีซีปิดทำการอ่ะไอ้เหี้ย
พี่ทำงานกี่วัน
ทีซีปิดอ่ะไม่รู้ ยังไม่เปิดอ่ะ
โอ้ยอ่ะเว้ยไม่มีเวลาว่างไปเล่นเลย
แต่มีกลิ่นศึกใหญ่เร็วๆเนี้ยมีมีมีกลิ่นศึกใหญ่อ่ะศึกแบบศึกใหญ่ one on one อ่ะ
ศึกใหญ่คือกับใคร
แต่แม่ถ้าออก
ทากาเย็น
one on one อ่ะ one on one อ่ะ
ขึ้นมาก็ได้ นะ
ทากาเย็น
ไม่รู้ไม่รู้
อะไรนะ
ถ้าจะทำโป๊กขึ้นมาก็ได้
น้องมันบอกมาอย่างเงี้ยมันไม่ได้บอกว่าแก๊งไหนอ่ะมันบอกว่า one on one อ่ะ
อะไรนะ
ถ้าจะทำมาโป๊กมา
ทากาเย็นเหรอ
ได้ได้
ไม่รู้อ่ะ อาจจะมั้งไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เลยแต่น้องมันบอกมาอย่างเงี้ยมันบอกว่าเตรียมตัว
เดินไปเปล่า
โอ้ยอยากเล่นอยู่อยากอยากเล่นอยู่แต่ว่าแม่งไม่ว่างแล้วมันมีจริงจักรพรรดิเนี่ย
ไม่จะมันแค่วันศุกร์วันศุกร์มันแค่ศุกร์เสาร์แค่
เดี๋ยวรันแก๊งด้วยไง แก๊งกลับมารันไงแต่กูเริ่มจะไม่รันแล้วไอ้เหี้ยกูโดนแบน airdrop อีกเนี่ย
ทำอะไรมาอีกอ่ะ
โดนแบนทุกกิจกรรมอีกเนี่ย ไม่รู้ลุงเขาจะเอาไงเนี่ยถ้าลุงไม่จ่ายกูก็น่าจะไปอยู่อะ
หรอ
เออโดนแบนอีกแล้ว
สิบล้านไอ้เหี้ย
โอ้ปืนพี่อยู่แล้วปืนหมูเกาะอะไรปืน เอ็ม เค ทู บวกอะไรนะฮะปืน
เองบวกหนึ่งเอง
นี่เนี่ยเอาจริงๆบ้านไม่ได้อยู่ตั้งนานเนี่ยแม่งของเท่าเดิมเนี่ยของมันมีแค่เนี้ย
แล้วพี่อยู่ไหนถ้ามึงมาเล่นนี่มึงอยู่ไหน
เออ
บี บีซี
ที่เนี่ยนะ
บี บีซีเหรอ
กูไม่มีแก๊งกูไม่ได้อยู่แก๊ง
อ้าวแล้วชุดชุดเอซไปอยู่ บี บี ซี กันหมดไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่โอ้มันก็แยกย้ายมันแยกย้ายกันไปเบาไม่มีเบามีสองคนไอ้เหี้ย
อยู่เบล เอาเบลเลิกไปแล้วเหรอ
เบาพวกกูไม่ได้อยู่อยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
เอาคือเซตใหม่มาทำกันไม่ใช่พวกกู
ก็อยู่ยี่สิบเอ็ดไง
ฮะ
ยี่สิบเอ็ดไง
ก็กูก็อยู่นะเนี่ย
อ้าวแล้วมึงไม่ไปมึงไม่ไปโดนตีมึงไม่โดนตีต่อ
อ้าวไอ้เหี้ยตอนนี้เข้าไปเหี้ยอะไรตีหนึ่งเข้าไปคนเดียวไง
โดนอุ้มปะ
มึงเข้าแบบกูปะล่ะมึงแบกกูปะล่ะมึงแบกกูปะล่ะมึงแบกมึงไป
โดนอุ้มปะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ด่า
ลองกูไหม
ไม่เอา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 
ขนาดนี้จบโรเลยไหมห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่ไม่มึงไปกับกูปะล่ะมึงไปกูก็ไปเอาดิ
อ่ะเฮ้ย
ไปกูไปได้ ตรงกองตีน่ะนิดหน่อยเอง
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
แค่แบบว่าโดนแบบ
แป๊บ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 
นิดหน่อยอ่ะ
เฮ้ย ขอบคุณครับพี่รันจวนขอบคุณครับพี่ชายโอ้โหอุดหนุนทั้งหนังไก่อุดหนุนทั้งอุดหนุนทั้งโรสตรีมโดเนทขอบคุณครับพี่ชายกราบเป็นจางทัพประดิษฐ์นะครับพี่
ของหมูได้ไหมปืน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 ใช่ตัวนั้นน่ะใช่ตัวนั้นมันนะฮะปืน
ตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ
กูเป็นจางทัพประดิษฐ์นะพี่ชาย
ใช่ของกูปืนของกูกู สองเจ็ดหนึ่งห้าห้าหมูตัวนั้นของกู
ก็คือเลย
ขอบคุณคร
อ่ะปืนั
บขอบคุณครับขอบคุณพี่รันจวนนะ
ไอติมอ่ะไอติม
ไม่มี
ครับขอบคุณที่มาโดเนทให้ผมนะครับห้าพันบาท thank you นะครับพี่ชายถ้ามีโอกาสได้ไปกินข้าวก็
อ่ะถ้าหมูตัวหมูตัวเนี้ยของกู
ไม่ใช่
เลี้ยงข้าวผมหน่อยนะครับพี่ถ้าอยู่ใกล้ๆลงมากรุงเทพวันไหนก็ทักมานะครับผมพร้อมไป
กินไม่ได้หมูตัวนี้กินไม่ได้ในไข่หวานทำมันกินไม่ได้
มาไม่กินไม่ได้มึงตอนแหละ
กินข้าวกับไปกินกับทุกคนนะครับในชุดเพย์บอยนะครับขอบคุณมากคร
ใช่เวลาจะไปเทคต้องไปเทคกับไข่หวานไข่หวานกลัวไปขาย
ปากปีจอนะ
ับ ขอบคุณพี่
ปากปีจอนะ
เอง
พี่ขอบคุณ
พูดออกไป
ไข่หวานกลัว
พี่รันจวนด้วย
ปาก
ไปขาย
ครับขอบคุณที่มีโอกาส
ตอแหลนะพอพอ
พี่พี่เปิดเดี๋ยว
ให้ผมได้ห้าพันหก
ปาก
ผมไปเสียซื้อรถแป๊บ
ด้วยครับเดี๋ยวหนังไก่ล็อตหน้าวันที่ยี่สิบเจ็ดมี
อะไร
เสียง
ล็อตมาใหม่ถ้าอร่อยจริง
เสียงกูกระตุกปะ
กระตุกกับทุกคน
ฝากพี่ด้วยนะครับพี่รันจวนขอบคุณคร
ใช่หรอ
อืมไปเต็ม
ับขอบคุณครับผมขอบคุณพี่ชายขอบคุณครับพี่เอกขอบคุณครับเป็นจานครับผลิตอีกหนึ่งทางครับผมขอบคุณครับขอบคุณคร
มันเป็นอ๋อมันเป็นที่ประเทศใช่ไหมตอนแรกก็อยู่ว่าเป็นที่เรา ล่าสุดจะสั่งอันนี้เว้ยหันังไก่อะเฮียแต่กู
บ โอ้โ
เออ
ติดคอ
ห
น่ะกินกินเพลินบ้างกินเพลินบ้าง
ไอ้เฮีย ฝืด
โอ้โหเยี่ยพี่
กรอบหลอด
ก็
รันจวนกูแม่งเป็นไรวะเนี่ย เมาเมาบ่อยๆนะพี่
กินเพลินเหรอติดคอเลยกินเพลินจะติดคออะฮะ
เอางี้นั่งกระดกเลยไหม
เอาล่าสุดก็จะออกรสชาติใหม่แล้วนะ
กระดกเลยไหม
โหที่รสชาติเก่าหักตลอด
ติดตามเลย
กระดกเลยดีกว่า
ที่ออกรสชาติใหม่เนี่ย
เดี๋ยวถ้ากระดกหนึ่งเนี่ยกระดกหนึ่งมาละห้าพันอีกกระดกหนึ่งอีกสักห้าพันไป
รสชาติกลับมาขายหมดแล้วเหรอบอกรสชาติใหม่
เออ
ขายหมดแล้วรอบแรกขายดีจัดเลยไม่รู้หรอ
ใช่เหรอขายดีจังเหรอ
ถ้าจัดจริงจะถ้าถ้าจัดโปรเนี่ยคือขายดีขายดีเลยนะ
เออ โอ้ยพี่รันจวนเขาบ้าว่ะเฮ้ย
ล่า
ซื้อหนึ่งฟรีสองเหรอซื้อหนึ่งฟรีสองป่ะถึงหมดอ่ะ
ล่า หนึ่งฟรีสามเดี๋ยวนี้ถ้าโปรดีเดี๋ยวนี้เห็นล่าสุดเจ้าของเขาจะไป
ขอพี่ของนะพี่ของคุณพี่รันจวนนะพี่ของพี่ของนะพี่ชาย
ซื้อไอ้นี่นะคอนโดใจกลางสุขุมวิทนะ
เมาบ่อยๆนะพี่เบาบ่อยๆนะ
ใช่เหรอ
เออเขาบอกกำลังเริ่มต้น
เบาบ่อยๆนะ
เจ้าของไม่กล้ารวยเดี๋ยวมันมันเอามาขายแล้วจะพักไปไหนเจ้าของอ่ะ
โอ้โหเหี้ยสุดว่ะเหี้ย
ก็มันขายดีจัดไง ได้เงินมาจากเกาะหน่อยเอ้ยไม่ใช่
สุดว่ะเหี้ยพี่รันจวนกูบ้าไปแล้วว่ะ
กินเพลิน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 
บ้าไปแล้วว่ะไอ้เหี้ย
อ้าว เอ๊ะยังไงวะ
และถ้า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 ของกูมันสล็อตหลักเหรอ
เชี่ยมัน
อะไรนะ
เออของของมึงสลัดหลัก
เออถ้าเบอร์ฝากไปบอกมันนะถ้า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 ลุงเขาไม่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 จ่ายไอ้ดอกไม่อะไรเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปบอกมันนะบอกมันพวกกูติด
มึงก็ไปบอกมันเองสิกูก็ไม่ค่อยได้เข้ากูว่างแค่เนี่ย
กูไม่กล้าไปกูกลัวกูกลัวโดนกระทืบแล้วกูไม่ไปออกมาไม่ได้
ว่างแค่เที่ยงคืน มึงออกมาได้อยู่แล้วเว้ยมันออกมาได้อยู่แล้วมันทำอะไรมึงไม่ได้หรอก
ไม่เอาเดี๋ยวมันแจ้งกู อีกไม่นานหรอกเดี๋ยวกูก็
แจ้งมึงเชี่ย
โดน
ก็ไปช่วงประเทศลีด
อีกไม่ไม่ อีกี อีกไม่นานแล้วเดี๋ยวแฟมกูก็โดนแบนแล้วกูโดนแจ้งไปวันวันละใบวันละใบแล้ว
เอาจริง
story ละใบแล้วเนี่ย
ถ้ามึงไปถ้าไปนู่นก็คือมึงรันรันร้อยอะมึงรันนู่นร้อยถ้าโดนแจ้งที่น่ะ
การถ้าสองจุดศูนย์เปิดกูก็ไปนู่นอ่ะสองจุดศูนย์อ่ะรอเล่นเลิฟปืนดีกว่า
งั้นจบ เฮ้ยเฮ้ยนี่เปิดเลยเปิดเลยพี่เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยพี่เปิดเลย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 
อย่าเรียกโอซีอ้าวพี่ชื่อเบลเหรอพี่รันจวน อะไรนะ
โดนแน่โดนแน่โดนแน่โดนเปิด
เออไม่เข็ดเหรอครับเมื่อวานไม่เข็ดเหรอครับแก๊งเนี้ย
เปิดเอาเอาเอา
เอะ ไม่เข็ดใช่ไหมคนเนี้ย
ฮะ
ไม่เข็ดเหรอผมบอกแล้วว่ายุคนี้
อยากมันอีกดิมันอยากมันอีกดิ
ผมถาม ไม่ผมถามพี่ว่า
อะไรพี่โดนเหรอพี่โดนเหรอพี่โดนเหรอน่ะ
ผมถามพี่ว่ายุคนี้ยุคใคร
พี่โดนเหรอ
ยุคนี้มันยุคใครมันยุคยุคนี้มันยุคใคร
อะ พี่ถามพี่ถามลูกน้องพี่ดิว่ายุคนี้ยุคใคร
ยุคนี้มันยุคใคร
ปั่นจัดอ่ะลูกน้องพี่อ่ะไอ้
เออยุคนี้มันยุคใคร
อยู่ใครอ่ะ อยู่ใคร
ไม่รู้ไอ้ยาแก๊งเขามันพูดไง
ไม่รู้ไปถ่ายแฟบดิไม่ถ่ายแฟบดิ
ใช่เหรอ
ไอ้เซิร์ฟไปถ่ายแฟบดิยุคใคร
มันอยู่เหรอ